ฮอนว่าลงคอมันฮอนหรือเนี่ยได้ใจเย็นใจเย็นเย็น
ว่ามันมากินข้าวผัดกุ้ง saitama เอิญมากินข้าวผัด
เอ๊ะ
เผ็ดหรือเปล่าพี่มันต้มยำกุ้งนะ
มันเอ๊ะ ที่นั่งเขา
ผัดต้มยำกุ้ง เผ็ดมาก ไข่
ตอนแรกก็ดีใจอยู่นะ เวลาแบบ เป็นบอสของ saitama แล้วคนเรียก แต่กับข่าวช่วงเนี้ย ผมไม่เสียวคำว่าบอส <laughs> ให้ผมผ่านดราม่านี้ไปก่อนทุกคนค่อยเรียกบอสเปลี่ยนชื่อผมเรียกอื่นเถอะ ตั้งชื่อเกาหลีผมก็ได้ ตั้งชื่อเกาหลีคอยก็ได้ เอาชื่ออื่นสักคนนี้เพิ่งเอิญบอส ยิ่งผมอธิบายไปในช่วงนี้ก็ยิ่งเป็นเหมือน ราดน้ำมันใส่ไฟครับ ให้กาลเวลาเป็นการพิสูจน์แล้วกันกับการที่ทุกคนติดตามผม อะไรที่มันไม่ดีเราพร้อมแก้ไขเสมอครับ แต่ในช่วงนี้ก็ไม่เป็นไร แวะเซเว่นกินข้าวครับ บุญเสร็จนึกว่า จะส่างจะมีความสุขมีแต่เรื่องดีๆ ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้อยู่ไหน
เบอร์อิ่มจ้ะ
อยู่เซเว่นครับให้เป็นใส่ปะ ตอนนี้คืออยู่แถวไหนตอนนี้ เซเว่นจังหวัดอะไร
เบอร์อิ่มแล้วเรากินต่อ
พี่เอ๋ นี่จังหวัดอะไรครับ
กำลังจะเข้าโคราช
กำลังจะเข้าโคราช
กำลังจะเข้าโคราช ทำไมรูปกูเยอะจังวะ อันนี้ตั้งใจให้กำลังใจใช่ไหม หรือไปแกล้ง seoah อันนี้คือ
ไม่แน่ใจพี่
เดี๋ยวพี่ดู แล้วก็จะไปดู
ข้าวผัดหมู
มาให้ตัวเวไป
เต็มห้อง seoah ขอบคุณครับ กลับกรุงเทพครับ เดินทางกลับกรุงเทพ
เบิ้ลเข้ามาถ่ายรูป
มาเลยครับมา นั่งถ่ายด้วยกันเลยมา ถ่ายให้โทรศัพท์มา อันนี้มีการใส่แว่นพร้อม หัวฟู นอนเพิ่งตื่น ขอบคุณครับ หน้าพี่จะแห้งนิดหน่อยนะ ขอบคุณครับ น้องให้มาส่งกำลังใจ น้องไหนอ่ะ ซออานะ ขอบคุณ แฟนคลับน้องซออาด้วยนะครับ ร่วมทำบุญนะครับ ยอดพระป่า ทั้งหมดเป็นเงิน1 ล้าน เท่าไหร่วะ1,800,000หรือ1,080,000กว่าผมก็ไม่แน่ใจ นะครับก็เป็นเงินที่มาจากเงินส่วนตัวแล้วก็ ทิปหน้าเวทีนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ร่วมทำบุญ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะ เก็บเงินทิป สร้างห้องน้ำให้เด็กๆนะครับ ตามที่ผมเคยพูดมาในปีที่แล้ว ก็จะเก็บไปเรื่อยๆเหมือน งานพระป่า แกะอันนั้นมากินนะ ไอ้ปูอ่ะ ไอ้ตะมะหรอมันไม่กินข้าวผัดหรอ
เยอะเลยพี่กำลังหาขนมอยู่
โอ้
ไอ้ตะมะข้าวผัด
ครับ เอ้า very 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 very
เดี๋ยวแล้วกูซื้อแล้วกูกินกันแล้วแต่
alive. Mm.
หืม
Many many eat.
ไม่แล้วเก็บไปกินตอน นี้
One ramen and two kimbap.
อ๋ออยู่ไลราเมง
Yeah. Oh, I'm a one more hong hong.
ห้องน้ำ
ครับ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวร่วมบุญอีกขอบคุณครับ เพิ่งเสร็จคอนเสิร์ตครับกำลัง กลับกรุงเทพ พากันแวะกินข้าวอยู่ เมาซุมือ พอถึงวันคอนเสิร์ตวันนี้รู้เลยแบบโอ้ เพลีย ผมขอพักสัก2 อาทิตย์นะ
ไอ้เบิ้ล ถ้ารู้น้ำได้
มาเลยครับพี่ ลงไปครับ
มาแต่ใส่คือ
มาจากคอนเสิร์ตอยู่ร้อยเอ็ดครับ
เอาผมมาตำรวจกำลังเข้ากรุงเทพ
บ้า ตั้งเวลาเดินเลย
เกินไป
เอาตั้งไว้บ่เอาอีกเอาตั้งเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวไม่ไหนครับ
นั่งกินข้าวปอนๆอยู่วะ
หิวครับ
เยอะ
เอ๊ะทะเลเนาะครับตั้งเวลา อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ ทางปลอดภัยครับ กลับกรุงเทพเหรอครับ
มาตำรวจสิไปธุระกรุงเทพ
อ๋อโอเค บักซ่องเอาบักซ่องเฮ็ดหยัง ซ่องดูฮี่บ่
ซองกินอะไร
เฮ็ดหยัง ฮะ
พีเคครับ
ไอ้วันนะ ไม่ ไอ้ซองดูฮีมันพูดเกาหลีได้นะ ทุกคน พนมไพรเสร็จเรียบร้อยวันนี้ครับ อยู่ เส้นสีเขาโคราชครับ
เป็นซอสนะพี่
ผมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่แถวไหน กำลังกลับกรุงเทพ
โอ้
ไปยัง
CCTV อยู่ เพิ่นไล่เพิ่นเปิดแอปเปิดเบิ่ง
เพิ่งควายนี่ปะ
อืม
นักกินเสียงอย่างไร หล่อมากค่ะพี่ก้องห้วยไร่ เอา seoah ทำไมสามารถดูได้น้องไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่กินเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ โทรศัพท์วางนี่ไง ยังไม่ได้กินไข่พะโล้
ไม่เป็นไรกินเลยไม่กินแล้ว
อ้าว
เออ ได้ไหม
ได้อยู่พี่
มันไก่ทำไหม
ไอ้นะครับ
พี่ยายซื้อมันไก่มานะไก่ทอด
เอามาเลยถุงหนึ่งไป ไอ้ของน้องไก่ถุงหนึ่ง
ไฟน่ะเอางั้นก็มี
ไปซื้อมาหน่อยไปหนังไก่ถุงหนึ่งไป
หนังไก่ทอด
ครับผม โดนัทดูอยู่ขอบคุณครับ
เราไพ่ไม่เอา
ไปเอาหนังไก่มาหน่อยไปช่วยคุณยายหนึ่งถุง อันนี้ไม่มีใครกินในตีนเนี่ย เสียดาย มันขึ้นหงายหลัง หงายจริงนะทุกคนไม่ใช่คอนเทนต์นะ ตื่นมาไม่รู้ตัวเลยเจ็บขิง ขำหนักมากตอนตกเก้าอี้ เห็นทุกข่าวแล้วครับ มันอาจจะเป็นเพราะเรา เมาด้วยแหละเมื่อวาน ก็เลยมีการโพสต์เพจแบบ ไปว่าเพจอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้หมายถึงเพจพี่เขาแต่ว่าก็เลยมีโอกาสได้คุยหลังไมค์แล้วครับ พี่เขาก็เลยขอบคุณพี่เขามากนะครับ เพจดิซอที่ออกมาแก้ข่าวให้อีกรอบนึง ก็เลยแบบอยากปล่อยไปก่อนดีกว่าครับอย่าเพิ่งถามเรื่องนี้เลย อย่าเพิ่งถามผมเรื่องนี้เลย
โอ้ ปักซองปักซองเอาลาบูมารอเหรอ เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยปักซองเอาลาบูมารอ
คนมาขึ้นไม่ใส่ไอ้หยอง
เอาลาบูมาสอนอยากได้ลาบูไหม
ชี้ดื้ออีกแล้วมั้ง นี่เขาจะมีน้ำแข็งบ่
นี่
เอาโค้กซีโร่กับน้ำแข็ง
เป็นแก้ว ใช้แก้ว
ไม่ไงนะ บักซ่องบักบดี แต่ว่า MVP คือมีแต่รูปกูวะ มาจาก จะ
เดือดสุวรรณมินิ
ฮะ
เวียดสุวรรณมินิ
<laughs> เมจอนมินิ ยังก็
เวียดสุวรรณมินิเอาไว้โซอาเบิ่ง
มันบอกบ่ เอสบันมินิ
ตาตาเวียดไม่เบิ่ง
สัว ซออาอยากให้เปลี่ยนรูปขอบคุณครับ
อิ่มไหม อร่อยไหม
มันเผาผมบ่
อิ่มเลยจ้ะอิ่มเลยจ้ะ เลยจ้ะ
อิ่มแล้วจ้า
เซมที่เบิร์ดเลยจ้ะ อิ่มเลยจ้ะ Yeah.
อร่อยมากทานแซ่บมาก ดำอูแมง
ก็จะกินเขาได้อยู่
ฮะ
ก็จะกินเขาได้
เออ
สองมือมือว่านก็ลืมกินมือว่านก็ได้กิน
ไปกินว่าได้โทษยังกับบ่แซ่บ ใครจะยังขึ้นคอนเสิร์ตได้หามึง นักหัวตึงตึงตึงอยู่ FC คุยอันเปลี่ยนรูปเป็นชาลี FC ซออาเปลี่ยนรูปเป็นเบิ้ล <coughs> ไซตามะเขาสวัสดี
ครับ
FC เซฮัลโหล
สวัสดีครับทุกคน Breakfast eating everyone. Breakfast eat.
เหนื่อยมากครับ ผมว่าเหนื่อยเพราะ แฮงนี่แหละ เนี่ยย้อนแห้งเนี่ยย้อนบ่พักผ่อน
อันนี้ไข่
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อมายังไม่ได้กินเลย
ไม่เอานี่ไปตั้งแทนไหมอันนี้กินไหม
ไม่กิน
อันนี้ไปตั้งแทน ช้อนอยู่ไหน
ไม่ถอน ไม่ไหวแล้ว ขึ้นรถนี่ก็คงต้องนอน
<laughs>
อ่า
ไอปอสู้สู้ Today for
Thank you. You too you too สู้ๆทออาก็สู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
No PK no PK
อืมอืม
โอเคให้กำลังใจกันดีกว่าคนบ้านเฮามันบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ พี่บอไอปอสู้สู้ Today you look so tired. <laughs> สู้สู้ Saitama, what are you doing?
อีกคนนี่
ใช่ค่ะ
อยู่วะ
น่ารักไหม
อยู่วะ <laughs>
เซลไลไลค่ะ
I hangover.
Over.
Yeah, no battery.
I know, I know. สู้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 
อยู่สนุกไหม
Yes, today สนุกสนุก
You happy?
Happy.
ว้าวโอเค
Okay. 아, 맛있게 드세요, 맞아요? 맛있게 드세요.
PK ไหมวัน PK
어?
มา
오케이, 오케이.
กินให้อร่อยนะคะ
아니, 맛있냐고 물어보는 거야. 이거 맛있게 드세요.
โดนัทชีแกล้งซออาเหรอ
이거. 아, 이거 아니지. 시리띵땅?
ซออา
하!
โดนัทชีโดนัททำอะไร
อะไรบอกแล้ว
아, 도넛, 도넛. 빨리 말해줘. 뭐 이거 했다.
เชื่อ
빨리!
โดนัทขอโทษน้องยี่นี่
นางบอกว่าหนูอะแกล้งนาง หนูไม่ได้แกล้งซอเริ่มก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ 아, 진짜. 도넛, 사포꺼, 사포꺼, 이렇게, 사포꺼. 도넛,
สวัสดีน้องลาดาเนี่ยสิบอกน้องไก่เหรอใช่ไหม
네. 아, 감사합니다, 다현님. ทานให้อร่อยนะคะ
รับประกอบ
ก็เหมือนกันไหมล่ะ
รับประกอบโดนัท
ทานให้ไอบอทานให้อร่อยนะคะ
Thank you ไม่มีแต่รูป
천천히 먹어. 이거 어떻게?
ทานช้าๆนะคะ
ทานช้าๆนะคะ
ฮะ
กินช้าๆนะคะ
เป็นช้าๆนะคะ
ชันนะคะ
ล่าสุดเบิ้ลปทุมราชมีกี่คนมาเนี่ย
맞아?
มาเจ้า
천천히 먹어.
ทานช้าๆนะคะ
กินชันนะคะ
ช้า
อิ่มแล้ว
กินแล้ว
ๆแล้ว
อิ่มแล้ว
코리아 배불러. 배불러. 배불러.
เบบุล่า
배불러 ใช่ค่ะ
คุณกินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ Here you go. Here. Here.
ลิ้นหลอด
So many eating today.
ที่อยู่งานหมอลำอ่ะหนูซื้อให้กินแล้วติดใจพอมาสั่งที่นี่แล้วมันไม่เหมือนกัน มันแข็งมาก
สิ้นหลอดบ่
แม่น
น้องกินเนื้อหรือกินหมู
กินได้ทั้งสองแต่ว่าที่นี่มันแข็งอ่ะ
อ๋อ ต้องขอบคุณ MVP ว่าอะไรอ่ะ ต้องขอบคุณว่าแบบ ขอบคุณขอบคุณครับตีใหญ่
ยายขอบคุณค่ะ
ble_patumrach ด้วยนะครับที่เป็น MVP นะครับ เดี๋ยวพี่เคสก็จะขึ้นไปนอนแล้ว
เก็บตัว อืม
สาระ
อ๋อ
ขอบคุณเบิ้ลที่ให้ของขวัญเบิ้ลนะครับ วันนี้สออาฟังว่าขวัญพ่ออะไรอยู่เลย
อะไรนะ
ถูกละอ๋อแบบอะไร What can eat?
เนโกสวัสดีค่ะ
Now sleep very good. What can for?
เสียดาย
Yeah.
เนโกเนโกจ้าขอบคุณมาก
What are you doing tomorrow สออา
Tomorrow อ่า tomorrow อ่า너가 말해줘.
พรุ่งนี้ถ่าย TikTok คอนเทนต์คลิปค่ะ
Okay. Now I go to Bangkok. I sleep in car.
โอเคโอเคโอเคนะคะ
You free every day in Bangkok.
อืม
Yeah, see you. See you.
โย
See you. ขอบคุณ MVP ทุกท่านนะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่ทำรูปให้กำลังใจนะครับ เดินทางกลับบ้านนอนบนรถก่อนนะทุกคนเจอกันนะครับบ๊ายบาย
บายบายพรดีมากค่ะ
บ๊ายบาย
ฝันดีมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ